กัน สเตอร์ทำผิดเพราะอะไรครับสเตอร์ทำอะไรผิด
หนูไม่ผิด
สเตอร์โยนแมวใช่ไหม
หนูต้องไม่เอามาแล้ว
สเตอร์โยนแมว
หนูต้องขอโทษแมว
สเตอร์โยนแมวแรงๆใช่ไหม
ไม่เปล่าก็หนูต้องขอโทษแมวตัวดำ
ต้องขอโทษแมวตัวดำ
ได้ครับ
แล้วสเตอร์ทำน้องไหมอ่ะ
หนูไม่ได้ครับ หนูเปล่า
น้องเจ็บไหม
หนูไม่ได้เจ็บ
น้องเจ็บเนี่ยแม่จะบอกให้ถ้าสเตอร์ทำแมวเนี่ยสเตอร์กำแมวแรงๆแบบเนี้ยอันเนี้ยสมมติมือสเตอร์เป็นน้องแมวใช่ไหมสเตอร์กำแมวแรงๆแบบนี้สเตอร์เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
เจ็บสิเจ็บ
หนูต้องขอโทษแมวตัวแดง หนูต้องขอโทษ
ขอโทษแบบไหน
หนูจะโดนหนูครับ
ขอโทษแบบไหนครับ
หนูนี่
ทำยังไงแล้วเตอร์จะบอกแมวว่าไง
หนูบอกไปขอบคุณ
บอกแมวว่าไงครับ
หนูตั้งใจนั้น
ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น
โอเคครับหนู
อ่ะนะไหนบอกกับแม่ก่อนบอกกับแม่ครับก่อนว่าแล้วตาพูดก็ขอโทษคุณแมวว่าไง
ต้องว่าทั้งหมดอีกครับ
หนูไม่ได้ตั้งใจแล้วครั้งต่อไปจะมีอีกไหม
ไม่มีครับ
ครั้งต่อไปจะไม่ทำน้องแมวแรงๆแล้วใช่ไหม
โอเคครับหนูจะรัก
หนูจะรัก
ใช่
น้องใช่ไหม
จะรักน้อง
รักมากหรือเปล่า
รักมากครับ
เพราะถ้าสเตอร์ทำเขาแรงอ่ะเขาก็เจ็บไง
ไม่เจ็บครับหนูจะขอโทษพี่
อะไรขอโทษยังไงไหนทำยังไงขอโทษน้องแมว
ดำ นั่น
อาจจะพูดยังไงไหนนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้อ่ะนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้จะขอโทษน้องแมวว่ายังไง
น้องยิ้มแม่ตัวเล็กหน่อย
อ่ะหยิบแมวตัวเล็กมาน้องจะขอโทษ อ่ะน้องจะขอโทษน้องแมวอ่ะอ่ะ
ขอโทษนะที่แม่
ขอโทษน้องแมว
ขอโทษนะ
โอ้เขาขอโทษน้องแมวแล้วบอกกับน้องแมวว่ายังไง
หนู
จะบอกน้องแมวว่าไง จะบอกน้องแมวว่าไง
เอามันก่อน ดี
ไม่แล้วหนูจะบอกน้องแมวว่ายังไงจะขอโทษเขาแล้วยังไงต่อ
ดี ขอโทษครับพี่จมู ตัวเล็ก